เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว 3 วันละ วันนี้ย่างวันที่ 4 ด้วยซ้ำผมได้เตือนคุณผู้ชม โอ้มากกว่านั้นละ เพราะว่าผมพูดเรื่องสงครามระหว่างไทยเขมรเนี่ยมา2เที่ยว มา2เที่ยว ฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดเนาะ ผมพูดไปว่าให้ระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะที่กรุงเทพ แล้วตกด้วยเลข8เช่น88 28วันนี้เป็นวันที่28ระมัดระวังที่ที่เป็นชุมชนเช่นในตลาด ที่มันเป็นที่แบบคนนิยมไปกันเยอะ หรือว่าคอนเสิร์ต ห้างสรรพสินค้า หรือแหล่งไหว้พระ ต้องระวังเรื่องของ ระเบิดเรื่องของการเขาเรียกว่าการยิงกันเกิดขึ้นนะ แล้ววันนี้ก็เกิดขึ้น แล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นนะ ก็มีผู้สูญเสียชีวิตโดยที่ไม่ เรื่องไม่เป็นเรื่อง ฉะนั้นเนี่ย ช่วงวันที่ผมบอกผมจำไม่ได้ผมจำได้แค่วันเดียวคือ88 28ฉะนั้นที่ผมพูดถึงวันที่อ่ะแค่อยากให้คุณผู้ชมเลี่ยงที่จะไปอยู่ในที่ที่แบบคนแออัด เช่นงานเทศกาลอย่างอตก.สวนจตุจักรนี่คือใช่เลยตลาดที่เป็นตลาดที่แบบทุกคนทั่วทุกสารทิศไปเที่ยวไปกินกัน เนาะฉะนั้นนี่ผมบอกแล้วเนาะ ก็เตือนไว้แล้วกันถ้าเชื่อก็ติดตามถ้าไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านได้เพราะว่าการดูดวงเป็นเรื่องของความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง อย่าฟังด้วยความแบบชอบไม่ชอบ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของ ความชอบไม่ชอบนะ ผมแค่ถ่ายทอด กับสิ่งที่ผมเห็น แล้วผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะไม่ทำเลย คือการปลุกปั่นหรือการทำให้คนเกลียดกันหรือทำให้คน เขาเรียกว่าไม่รักกัน เพราะว่าผมสอนเสมอในช่องของผมคืออะไรรู้ไหม คือ ให้เรารู้จักเอื้ออาทรรู้จักแบ่งปันรู้จักการให้ที่ไร้เงื่อนไข นั่นคือสิ่งที่ผมทำและอยากให้ทุกคน มีความสุขกับการดูรายการผม อ่ะ อย่างที่บอกไปนะตอนนี้ยังไม่จบนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ผมทำนาย ว่า วันที่28นี้ก็ต้องระวังนะเรื่องของ ระเบิดฟืนไฟนี่ต้องระวังเลยในที่ชุมชนเนาะโดยเฉพาะที่กรุงเทพ แต่อย่าลืมว่าตอนนี้ปัญหาของเราระหว่างไทยเขมรเนี่ยหรือ เอางี้อย่างที่ผมพูดนะวิกฤตเนี่ยมีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นเนาะในเดือนกรกฎาคม วิกฤตสังคม วิกฤตการเมืองไปแล้วเนาะ วิกฤตภัยพิบัติวิกฤตสงครามเรา เจอหมดละครบหมดละ แต่อย่าลืมว่ามันมีเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งภายใน31วันแล้วมันก็เกิดแล้วเนาะมันจะเกิดอีกนะครับ จังหวัดที่ผมเป็นห่วงมีอยู่ 3 จังหวัดโดยเฉลี่ย กรุงเทพ ภูเก็ต ภาคใต้ เช่น 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนาะ แล้วก็แถบภาคอีสาน ระวังนะในห้างสรรพสินค้าในลานจอดรถอะไรเงี้ย หรือในร้านขายยาเซเว่นอะไรเงี้ย ต้องระวังนะ ผมเตือนไว้ก่อนนะ หรืออาจจะเป็นร้านสะดวกซื้อของประจำจังหวัดนั้นก็ได้ ก็ระมัดระวัง มันมีคำทำนายไว้ วันที่เท่าไหร่ให้ไปจำกัน